ครับ
เรื่องแต่งไหมเนี่ย
ผมจะเอาคำ
เฮ้ยรถ
มันอาจจะเป็นเรื่องแต่งนะ
ไม่แต่งนะเขาส่งมาอย่างนี้นะมีหลักฐานนะ
รถน้ำมันหมดแล้วอ่ะพี่ ยังไม่ได้ไปไหนเลย
มี
มัน
มัน
ไปไหน
อาจจะเป็นเรื่อง
ไม่มีอะครับ
แล้วเองจะไปไหนอะ
แต่งไง
ตรงนี้มีแต่ความจริงครับ
โอ้ยเองจะไปไหนน้อง
ผมจะไปหาตังค์
เองก็ไปก่อนดีตรงนี้ไม่รีบ
แป๊บหนึ่งเว้นพี่ถามคำเดียวอีกนานใช่ไหมขอไปเติมแป๊บ
โอ้
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวกูมา
<laughs> นั่นแหละเอาง่ายๆขับรถเดี๋ยวดูเรื่อง
เฮ้ย
ควินอยู่ด้วยอ้าวฮ่าเห็นปะควินขำอ่ะควินขำอ่ะเห็นปะเว้น
กูโดนแล้ว มึงไม่รู้อ่ะกูโดนแล้วเนี่ยที่กูควักมือถือเนี่ย
อุ้ย ฮ่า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 เขาบอกเงี้ยฮ่าฮ่าฮ่า
เออ เอ
ฮ่าพี่
อ
พี่เบนพี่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 เบนพี่พี่ฮ่าฮ่าฮ่าเขาบอก
มึงโดนอีกแล้วอ่ะ หมี
โอ้
เงี้ยพี่
ดึง
นั่น
ครับ
คนชื่อควินควีนควีนมาหาหน่อยดีที่คาสิโน
โอ้กูโดนโอ้กูโดนที่กูควักโทรศัพท์แล้วกูเงียบมึงไม่รู้อีกเหรอเนี่ย
คืออะไร
กูโดนเว้ย
พี่
ก็บอกว่า
แฟนมัน
เบนพี่เบนพี่เบน
กูแซวหญิง
แฟนมันไง
พี่เบนหันหน้าหน่อยพี่พี่เบนหันหน้า
บอกว่าอยู่ข้างบ้านเลย
อ่า
แฟนมันไง
หน่อย
อันนี้นะเดี๋ยวนะ
โอ้โดน
เขารู้ได้ยังไงครับอันนี้คุณแบบว่าแชร์จอเหรอครับ อันนี้คุณขายตัวเองนะ
ไม่ได้
อุ้ย
อันนี้คุณเอาไปก่อนเลยนะหนึ่ง
โอ้
ไม่ไม่ได้แจจอด้วยมันโดนเลยกูเอ้ยก็บอกว่าแซวผู้หญิงอยู่ข้างบ้านดูเล่นดูแชทเด็ด
กระทงนะ
โห
ไม่ครับแล้วผู้หญิงรู้ได้ยังไงครับ
เนี่ยก็
โอ้โ
อันนี้คุณ
บอกว่า
ห
ก็บอกว่า อยู่ข้างบ้านเลยเหรอกับผู้หญิงเลยเหรอ
โอ้ยอยู่ข้างบ้านกับผู้หญิงเลยเหรอ
อ่าก็บอกอย่างเงี้ยโอเครู้เรื่อง
ฮ่าโอเครู้เรื่อง
สนุกเลยเนาะคุยกับผู้หญิงงั้นก็อยู่ข้างบ้านไปนะเขาบอกอย่างเงี้ย
โอ
ครับข้างบ้านก็บอกว่า
้ย
ไม่ต้องมาหยิบโทรศัพท์อันนี้ฟอร์มเนียนนะอัน
ถ้า
โอ้
นี้ฟอร์มแบบ
ถ้าไปพูดว่า
โห
ลืม
อยู่ข้างบ้านกับผู้ชายคนอื่นจะเป็น
ลืมมือถือเนี่ย
โอ้
ยังไงอย่างเงี้ย เอง
อุ้ย
ไม่แล้วควีน
ก็บอกเงี้ย
เว้นมึงเว้นอะไรอ่ะ
ควีนรู้ได้ไงอ่ะ
นี่เอานี่ไปนะ
ควีนรู้ได้ไงวะ
โดนดิเฮ้ย
นี่
เฮ้ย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 
กูกูกูมี
เว้ย
เยอะโอ้
รูปนะกูบอกก่อน
เว้ยผมมีหลักฐานผมมีหลักฐานเมื่อกี้ผมมีผมมี
โอ้ดู แล้วกูอ่ะ
ได
ผมมี
โดน
ห้มีดึงควีนมาเลยหมีดึงควีนมาเลยควีน
แป๊บนึงกูส่งแป๊บกูส่งแป๊บส่งแป๊บ
เอ้ยพี่ผมขอห้าล้านแลกกับภาพเมื่อกี้ไม่หลุด
น่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
มึงเข้าใจไหมเว้นความลับอ่ะมันมีมูลค่านะเว้ย
เนี่ยโอ้เขาทักมาแล้วโดนกูตาย
ใช่ <laughs>
อืมก็บอกอืม
เอา
อืม
อืมจบแล้วกูชีวิตกู
งี้นะ เขารู้ได้ยังไงตอบ
เดี๋ยว
อืมเอา
เนี่ยไอ้เหี้ยหัวทองตรงเนี้ยแหละ
ตอบ
ฮะ
เป็นเพราะไอ้หัวทองตรงนี้แหละ
<laughs>
อ๋อ
อะไร
อันนี้ทนายนะนี่ถ้าฟังอยู่นะอันนี้ทนายนะ
ฮะ อะไรสไนป์ไม่มีนะ อะไรสไนป์อะไร
อันนี้แบบว่า
อ๋อเดี๋ยวเขาบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวกูไม่คุยในเกมก็ได้เดี๋ยวเจอกัน โอ ซี โดนอีกกูไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหเรียบร้อย
ไม่หยุดนะอันนี้
พอรู้มาจากโอ ซี ไม่เคลียร์ในเกมด้วยเดี๋ยวอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
หนังร้องไห้แน่วันนี้มึงอ่ะเพื่อน
เราข้างข้างบ้านนะ
พี่เป็นพี่
เหี้ย
มาอยู่ข้างบ้านกันแล้วเหรอ
เรื่องเก่ายังไม่เคลียร์เลยเรื่องใหม่มาอีกแล้ว
เรื่องใหม่มาอีกอะ เรื่องเก่ายังลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่เลยเรื่องใหม่มาเพิ่มอีกอะ
เออแต่ได้เบ็ดไม่อยู่อ่ะถ้าเบ็ดอยู่นี่ฮาเลย
แบตอาจจะมองอยู่นะเนี่ยพี่แบตอาจจะมองอยู่
เรื่องเก่าเพิ่งให้เพิ่งให้เพิ่งให้จีบอกว่าให้ให้ตามมาคุยให้เองนี่เรื่องใหม่มาอีกแล้ว
โอ้นี่แหละพี่คูณสอง
คงไม่ได้คุยแล้ว
ให้ไปส่งไหม
โอ้
อุ้ย
ให้
เออ
พี่
อย่าเลย
ไปส่งเคลียร์กันก่อนไหมเอาไหม
แม่
เออเอา
โอ้เขาทักมาอีกแล้ว
เอาอีกอะเอาคำไหนพี่
เอาเอาเอา
กอดกันให้แน่นๆครับโอ้
นี
นี่
่ เอ้ยกอดกันให้แน่นๆครับไหนพี่เมื่อกี้ภาพไม่ค่อยชัดเจน
กูโดน แล้วคนนี้ก็จริงจังด้วยดิ โอ้ผมกลัวแล้วไอ้เอ้ยไม่สนุกแล้วว่ะไอ้เอ้ยมาเขือไม่สนุกแล้ว
สวยกูบอกเลย
โอ้โห
พี่บูมะเขือดิมะเขือดิพี่บู
ทำไมมัน ทำไมความมันมีความสุขจนล้นออกงี้วะมีความสุขจัง
เออ ไม่คือ
แม่
เลยวะ
ไม่คือตอนแรกอะขำไง
ให้ผู้หญิงคนอื่นมาทำให้ทะเลาะสงสัยสงสารตัวเองอ่ะก็บอกแล้วโอ้
โอ้โห
โอ้ย
ใครวะ พี่ไม่เกี่ยวนะ
เฮีย
กูไม่เกี่ยวนะเพื่อนไม่เกี่ยวนะ
ไม่ฟังนะ
เฮีย
มันถูกตัดไปเป็นไฮไลท์เมื่อไหร่
โอ้โห
เพราะว่าเรื่องนี้มันจะไม่สนุกเหมือนตอนนี้นะ
อืมไม่สนุกแล้วไม่ไม่ไม่ตอนตอนนี้
บอกไว้ก่อน
เออ
มันสนุกคนอื่นแต่ก็ล่างหลังไม่สนุกแล้ว
ข้างหลังไม่ไม่ละไม่ละ
ไม่สนุกละ
ไม่ไม่ละ
นั่งทุบโต๊ะเลยเนี่ย
นี่ไงกูฉายแสงให้เลย
โอ้ยมาพี่ผมพร้อมเป็น
ไม่
แสง
คือผมคือ
ตากล้อง
มาด้วย
ผมไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวผมมือมือกล้องให้มาเอา
โอ้
เอามาพี่พี่
เอางี้นะ
อ่าความในใจอ่ะ
มามามาอัดคลิปขอโทษอัด
เออ
พูดออกมา
คลิปขอโทษมามาขอโทษขอโทษ
เดี๋ยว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 กูชี้จุดเกิดเหตุให้เนี่ยเออมากับรถกันเนี้ย
อ่าหนึ่งสอง
อ่า
เอาเร็ว
สามเอาเลยเอาเลย
พรุ่งนี้กูขายเลย
เอาเลยเอาเลยอ่ะอ่า
บ่าวรถคันนี้ครับ
อ่า
เจ้าของคันนี้ผิดนะที่พามาจอดตรงนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันสองแสนเมื่อกี้ขอขออนุญาตบิดนะ
ไม่กูมามึงมาเพราะมึงร้องเรียกร้องจะมีา
เอาหม ตังหนู
<laughs> ฟังหนูเหรอ
มีไม่มีตังเออตังหนู
พี่ภาพประกอบคำรับ
โอ้ไอ้เอ้ยอืมกูไม่สนุกแล้วไอ้เอ้ยโอ้ซวยเลยดึงเขา
ไหนไหนไหนพี่
มะเขือดิ
มาตรงนี้เลยดีกว่าผมว่าดึงเขามาเลย
เอาเดี๋ยวดิมามามา
ไม่เอาไม่เอา
พี่ผมพร้อมเป็นกรรมการ
ให้ผู้หญิงคนอื่นกอดต่อหน้ากล้องคนอื่นโอ้โห้
โอ
ไม่คุยแล้วครับก็บอกแกโอ้
ย โอ้ยไม่เอาลงนะไม่เอาลงนะไม่เอา
ผัวที่ดี
เป็น
ลงไม่ได้นะ
คือผัวใหม่ครับถ้าได้ยิน
ตุเป็นตะเลยเนาะมึงเนี่ย
ไม่เกี่ยวนะคือผมไม่เกี่ยวนะคือผมไม่เกี่ยว
โอ้โดน
พี่เว้นพี่พี่เว้นพี่เว้น
แค่นั้น
พี่เว้นมีคนฝากมาพี่เมียที่ดีคือเมียใหม่พี่
โอ้ โอ้อย่า
อืม
อย่าบ้าดิโอ้ยคุยสนุกปากเลยเว้ยกูนี่ลำบากไอ้เอ้ย
<laughs> โอ้
สวย
ไปแล้วไอ้เหี้ยกูอยู่ไม่ได้แล้วแถวเนี้ย
ไปแล้วไอ้เอ้ยไอ้มะเขือมึงอยู่คนเดียวไปเลย
เอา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 มีมี
ไอ้มะเขือ
นี่อะ
ลากเข้าหัวเลยดิมี
เมืองแฟมไอ้มะเขือเมืองแฟม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เร็วๆ ได้
ห้าอะไรห้าสองสี่เอาแล้วคนนี้ไม่เอาแล้วเหรอ
เอาไม่เอาจะเอารถคันนี้ไปเหรอ
เอ้ยเอาเอาเอาครับเอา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 
พี่ลงพี่ลงหัวไปเคลียร์คนนู้นด้วยนะ
พี่รับหน่อย
เดี๋ยวนึงอะไร
พี่ลงไปอธิบายให้เขาด้วย
ไปแล้ว
แลนเขียว
ผม
จอดนี่เลย
รับหน่อย
ซวย
จอดนี้จอดนี่จอดนี่
แลนเขียวรับหน่อยแลนเขียว
เอางี้
เออ
ฮะ
พี่ลงไปเคลียร์เขาด้วย
ไม่พี่เติมน้ำมันยัง
แล้วทำไมแล้วทำไมพี่ต้องเคลียร์เดี๋ยวคนนั้นน่ะเขาจะโดนเรื่อง
เต็มแล้ว
เขาไม่ฟังผมเว้ยพี่เขาไม่ฟังผมเลยพี่ต้องอธิบาย
snipe นะ คือเขา snipe
ไม่ใช่
สไน
ไม่ใช่อะไร
โอ้ โอ้โอ้
ไม่ไม่ใช่อะไรครับ
พี่ไอ้นี่เหอะ
อะไรเนี่ย
อะไรใครเป็นไรอ่ะ
นั่นสิ
ไม่รู้นะ
เลย แป๊บนึงนะ ห้าสองสี่
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่โซนขึ้นมาเลย
โอ้ย
อยู่ดีๆก็
โซน
กูไม่มีเสียง
มีอารมณ์กับ
ทิ้งรถ
นะเนี่ยวันเนี้ย
รถพี่เฉยเลย
โซนทิ้งรถทิ้งรถ
อยู่ดีก็มีอารมณ์กับรถพี่เฉยเลยพี่ดูดิ
ทิ้ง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 รถ
รถพี่มัน
ไม่ใช่นะใครเกิดใครเกิดอีโมดไอ้สัส
ก็ก็พี่แบตไงใช้ใช้ตั้งนานอ่ะ เป็นมาเลยเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อไหร่
โซนขึ้นรถมาโซนทิ้งรถแล้วก็ค่อยไปพาว
เอาไปพาไปเก็บรถก่อนดีขี้เกียจพา
แล้วก็ไปพาวก็ได้เดี๋ยวจะไปพาวอยู่
โอ้พี่เนี่ยมันที่ไปเก็บตรงเนี้ย ขี่ไปตรงเนี้ย
มันเริ่มแล้วเนี่ย
ไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้ว
ไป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 เออขึ้นเร็วจะไปไหม
ตายเนี่ย
ไอ้เฮียไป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 ลิ้นลิ้นขอลิ้นในเมืองนะขอ
พี่
เฮ้ย
ลิ้นในเมือง
ไป